ต่อไปฟังคำสั่งจากฉันให้ดี
และศัตรูพวกนี้ล่ะ
ยกให้เป็นหน้าที่ฉันเถอะ อะไรวะ ตอนนี้แหละรีบไป มันหนีไปแล้ว
ต่อไปไงต่อ
ตรงไปข้างหน้าเตรียมตัวเข้ารอยแยก
รอยแยก
อะไรเนี่ยรอยแยกดิรีบตามไป พวกมันอยู่นั่น
ศัตรูตามมาแล้ว
ข้างหน้ามีรอยแยกอีกจุด
มันกัดไม่ปล่อยเลย คืนเป็นอย่างนี้คงแย่แน่ วิธีก็มีอยู่ถึงมันจะอันตรายไปหน่อย แต่พวกคุณทำได้แน่
ตามไปเร็วหน่อย
เร็วเข้า รอดสักที ผู้มีพระคุณ ในเมื่ออยู่ตรงนั้นแล้ว ไม่คิดจะปรากฏตัวหน่อยหรอ ทั้งสองคน ในที่สุดก็ได้พบกันสักที